กลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับหลังจากที่ทางฝั่งโซเชียลของกัมพูชานะครับหรือว่าทางฝั่งโซเชียลของเขมรเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์เป็นรูปภาพนะครับนี่อะไรเป็นภาพนี้เป็นภาพที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่น้ำท่วมประมาณเอวประมาณเข่าได้เลยแต่ว่าโรงเรียนครับกลับให้นักเรียนเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็มีการเรียนการสอนตามปกตินั่งเรียนขาห้อยจมน้ำกันแฟตเลยนะฮะโดยชาวเขมรบางคนก็บอกนะครับว่าเห็นไหมกัมพูชาเนี่ยขนาดน้ำท่วมมีภัยต่างๆเข้ามาเนี่ยนะการศึกษาเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อไปโดยที่ต้องบอกว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งการเรียนการสอนของเราได้ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพดังกล่าวนี้เนี่ยมีการแชร์มีการโพสต์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับในฝั่งของชาวเขมรแน่นอนครับว่าภาพเหล่านี้เนี่ยก็ไปสร้างความใจฟูให้กับชาวเขมรบางส่วนนั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาแบบก็เข้าใจว่าเห็นไหมขนาดน้ำท่วมเนี่ยน้องๆเนี่ยยังอุตส่าห์เดินลุยน้ำมาเพื่อทำการศึกษาดูสิความมุ่งมั่นอนาคตที่ดีก็ต้องบอกว่าบางส่วนครับก็แห่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแต่ว่าโพสต์ดังกล่าวนี้เนื่องจากว่าเป็นการโพสต์ในโลกโซเชียลครับซึ่งโซเชียลเนี่ยมันก็เชื่อมกันไปทั่วโลกจริงไหมดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีชาวต่างชาติหลายคนนะได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกๆได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นที่โรงเรียนครับเปิดการเรียนการสอนตามปกติหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะน้ำท่วมขนาดนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนักเรียนเนี่ยควรจะอยู่บ้านไหมอ่านหนังสือทบทวนเอาก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องแบบเดินลุยน้ำลุยไฟเพื่อมานั่งเรียนแบบนี้เลยที่สำคัญเนี่ยการนั่งเรียนแบบนี้เนี่ยก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเดี๋ยวลูกเขาก็เป็นไข้เป็นหวัดหรอกแล้วมันจะทำยังไงล่ะที่สำคัญเนี่ยในน้ำไม่รู้ว่ามันมีอะไรจมอยู่บ้างถ้าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยไปเหยียบเข็มไปเหยียบอะไรขึ้นมามันก็อันตรายอีกจริงไหมทั้งนี้ครับชาวเน็ตบางส่วนก็ตั้งคำถามนะครับบอกว่าการไปเรียนเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่น่าแปลกใจทำไมบนโต๊ะเนี่ยกลับไม่มีหนังสือไม่มีสมุดไม่มีดินสออะไรวางอยู่บนนั้นเลยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีท็อปเมนต์ได้ไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าเอาจริงๆนะในยุคปัจจุบันอะไรแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าโรงเรียนโดนน้ำท่วมแบบนี้น้องๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนก็ได้คุณครูเนี่ยสามารถใช้วิธีการสอนแบบออนไลน์เอาสิปัจจุบันเนี่ยเรามีแอปมากมายนะที่สามารถทำการเรียนการสอนโดยที่ตัวน้องๆอยู่ที่บ้านและคุณครูเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ก็สามารถที่จะทำการเรียนการสอนได้ตามปกติด้วยการให้น้องๆหลายๆคนมันนั่งห้อยขาจมน้ำแบบนี้เพื่อทำการเรียนการสอนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่งจนมีชาวเน็ตบางคนนะครับตั้งคำถามบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันน่าภาคภูมิใจจริงๆหรอที่น้องหลายคนเนี่ยยอมเดินลุยน้ำไปโรงเรียนเพื่อไปทำสิ่งนี้ทั้งที่เขานั้นควรต้องศึกษาและเล่าเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้เพื่อความปลอดภัยของพวกเขาน่ะจนนี้แหละครับต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ภูมิใจกันใจฟูตอนหลังก็มีเสียงแตกบ้างอะไรบ้างนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างมองว่าหากวันหนึ่งถ้าบ้านเราเนี่ยน้ำท่วมและเด็กเนี่ยนะอุตส่าห์เดินฝ่าฟันไปโรงเรียนและไปนั่งเรียนแบบนี้ท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่ครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนะครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ